กราบสวัสดียามแลงครับ แลงนี้ต้มปลาดุก ได้ปลาดุกยักษ์มาครับ โอ้โห วันนี้จะลาบครับ ลาบปลาดุกต้ม ต้มมะเขือไปตวยครับ เอาลาบใส่ตวย มันบ่มีตี้หมก ต้มนี่แหละครับ โอ้ ปลาดุกตั๋วใหญ่ขนาดครับ โอ้ เอาละ เดี๋ยวเอาตักมาไว้ก่อนครับ โอ้ มันหายฮ้อน เดี๋ยวถ้ามันหายฮ้อน เดี๋ยวเฮาก็มาใส่มาลาบกั๋นครับ มาครับ เฮามาใส่ป๋านะครับ โอ้ ปลาดุกตั๋วใหญ่มากขนาด โอ้ จิ๊นเหมาะขนาดครับ ขาวสมบูรณ์ ตังนอกก็จะได้ยินเสียงโบ๊ะโบ๊ะบะบะหน้อยเด้อครับ ข้างบ้านนี่เปิ้นแป๋งบ้านครับ ศาลาเก่าก้า ปกปกปักปักหั้นนะครับนี่ มาครับ เฮามาลาบกั๋นครับ ใส่เรียบร้อย ได้หมดเอี้ย ใส่มะเขือไปตวยครับ ถ้ามีตี้หมกก็หมก หมกเด้อครับ อันนี้บ่มีตี้หมก ใส่มะเขือต้มเนี่ยครับ กลิ่นมันจะได้นักเนาะครับ นี่ มาดังไฟหลังห้องหลังหอก็ไหม้จุ้งๆ กั๋นยุ่งเลยเนาะครับ มันบ่ได้อยู่บ้านอยู่จองครับ เออ เนี่ยกับข้าวกับป๋าหยังก็ลำบาก จิ๊นป๋าหุ จิ๊นมะเขือหุเนาะ รวมกั๋นนี่หมด มันจะได้นักเนาะครับ ลาบป๋า ถ้ากาป๋าโอดสองสามกำก็ตึงว่าเหง้าไว้ตั๋วหน้านี่นะ เอาละ หมออี้ก็เอาละครับ เดี๋ยวเฮาไปก๋นมันก็ตึงแหลกตึงแหลวเหมือนกั๋นละครับ เอา พอ มาครับ เฮามากวนลาบกั๋นครับ ใส่พริกลาบไปเลย บ่าเดี่ยวสบายครับนี่ โธ่ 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 พริกลาบนี่แหละครับ บ่ต้องได้มาเสียเวลาต๋ำละ มาปวดแขน บ่ต้องได้มาเสียเวลาปวดแขนแล้ว บ่าเดี่ยวนี้ ก๋ำตังค์ 5 บาท 10 บาท ซื้อติดหอติดเฮียนไว้ครับ พริกลาบ กำนั้นก็ใส่นี่ครับ ผงนัว ห้ามลืมเด้อ ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ป๋าขาวเพี้ยะ <laughs> ของลำมันอยู่นี่แหละครับนี่ บ่มีเกลือเล่นน้ำป๋าไปอย่างน้อย เอาละ เดี๋ยวมันสะดวกสบายเนาะครับ พริกลาบ มักของใผก็ซื้อของคนนั้นครับ นี่ อันนี้เป๋นพริกลาบเจียงฮายครับ นี่ สะดวกสบาย บ่ต้องมาคั่วพริกคั่วหอม บ่าแคนแอ่นหอมป้อม มาต๋ำหื้อปวดแขน ซื้อ 5 บาท 10 บาท ปาดถุงใส่ เอ้า เรียบร้อย ผักไผ่หอมด่วนครับ ขาดผักไผ่หอมด่วนไปนี่หมดท่าเด้อ มันหอมอยู่นี่แหละครับ นี่ผักไผ่หอมด่วน อันนี้ก็จะเป๋นหมู่ผักกับครับ มีบ่าถั่ว มะเขือ ผักกาด บ่าอี้ละครับ มีบ่นักบ่หลาย กำนั้นก็ต้นหอมผักป้อมครับ นี่ แป๋งลำครับ ใส่หน่อยเดียวก็เอาละ ใส่หื้อเป๋นพิธี เอ้า ใส่ผักไปเลยครับ นี่ ใส่ผักแล้วก็ก๋น เอ้า หอมสอดๆ ครับผม ลาบปลาดุกต้มครับ บ่ฮู้จะกิ๋นหยังครับนี่ กับข้าวกะลำ กับหยังว่าก็คือนี่นะ โอ้โห เหมาะขนาดครับนี่ ลาบปลาต้ม มาครับ มากิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงตวยกั๋นครับผม แล้วปะกั๋นใหม่ครับผม สวัสดีครับ